พอแล้วหมดแล้ว
ถ่ายแล้วนะ
ไม่
คุกกัน
ก็จะติดตี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอากิน กินให้หมด
โอ้ไม่เอา แม่ หนู
อืม
ไม่ชอบ
เดี๋ยวจะเป่าแก้คนกินอันนี้ดิ
แม่
มา
เราจะกินได้ยัง
คำใหญ่เกิน
ยกอันนั้นขึ้นดียกถาดเออ อืม
แม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้อง
อืม
เช็ดชู่
แก โอ้ พ่อเคี้ยวอันนี้
อืมใช่
หอมดีเนาะ เหมือนเนยเหมือนนมเลยหอมเหมือนนม
ผมเหมือนขอลงเลยนะ คลิปช็อต ใน10,000ยอดคนดู
อันต่อไป
ยกจานขึ้นมายก
มะม่วง
เอากิน
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เช็ดปากเลย เออ ยกขึ้นมาหมักม่วงเออยกขึ้นหมักม่วงขึ้นมาในมือเธอหั่นล่ะ เออ
แม่
เฮ็ดตาสมตาหวานได้ไหม ยิ้มเปื่อยๆได้ไหม
ขอรวยไหม ขอรวยไหม
โอเค ต่อไป
มาหมู คอยกินองุ่น
กินได้
กินนะ อร่อยมันกรอบ
แม่
กินก็กินได้อีหยัง
หนูชอบ
ๆเออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวถ่าย
นี่ เจ็บ ไปหาหมอบ่ไป
ฟันโยก
หมอยังไปได้อยู่
ฟันโยก
ให้หมอดึงออกให้ครับ
เอาวันเดียวพอ
อีกดิเมื่อกี้ไม่ได้อันเมื่อกี้ไม่ได้หน้า
แม่
ทำหน้าอะไรก็ไม่รู้
ฮะ